สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ใครที่ทำ TikTok อยู่หรือเริ่มทำ TikTok แต่ยังไม่สำเร็จสักทีนะครับ ผมมาทวนอีกทีหนึ่งนะครับว่า ห้า พื้นฐานเลยที่คุณสามารถเอามาทำ TikTok ให้น่าสนใจ เพิ่มคนติดตาม หรือแม้แต่เพิ่มยอดขายเนี่ยมีอะไรกันบ้าง โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับ ต้องขอบคุณ Common Ground ด้วยนะครับ เราเอาข้อมูลมาจากทาง Common Ground นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับทำเป็น Live Streaming สำหรับการทำคอนเทนต์ Live Streaming นะครับ มันเป็นเรื่องที่เอ่อนิยมแบบต่อเนื่อง คนส่วนใหญ่เขาก็ทำกันได้นะครับ แบรนด์ดังๆ ก็ทำเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังเลย บางองค์กรเนี่ยถึงขั้นจ้างคนหรือจ้างเซเลบจ้าง influ เนี่ยมาทำตรงเนี้ยในส่วนนี้ โดยเฉพาะเพื่อเป้าหมายในการเพิ่มยอดขายเลยนะครับ เพราะว่า TikTok เนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่สนุก ไม่ใช่แค่เต้นอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่แค่การมา cover อีกต่อไปแล้ว มันขายของกันกระจายเลย เป็นช่องทางการสร้างรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำในช่วง สาม ปีให้หลังที่ผ่านมา ปัจจุบันเนี่ยฟังก์ชันต่างๆครับมันเอื้อมากสำหรับครีเอเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถามตอบ การทำโพล การส่งของขวัญ หรือแม้แต่การเชิญคนมาร่วมสนทนา ข้อที่สองนะครับคือคอนเทนต์ในการให้ความรู้หรือว่า how to นั่นเองนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาอาจจะ search Google เอา search จาก X หรือ Twitter นะครับ หรือว่า search จาก แฮชแท็ก ต่างๆ นานา แพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่ง TikTok เองก็เช่นกัน รวบรวมคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าอาจจะย่อยง่ายสำหรับบางคน หรือแม้แต่รูปแบบในการดูคอนเทนต์เนี่ยเป็นพื้นฐานในการที่คนเหล่านั้นคุ้นชินละก็เลยเข้ามาหาผลลัพธ์ใน TikTok แทนนะครับด้วยการ search ว่างั้นเถอะนะครับเขาไม่ได้ต้องการ search ผ่านอาเว็บอะไรอีกต่อไปละ ยกตัวอย่างเช่นการหาคาเฟ่หาข้อมูลเกี่ยวกับการบ้านการเมืองข่าวในกระแส หรือแม้แต่ประเด็นสุขภาพหรือแบรนด์ต่างๆอะไรพวกเนี้ยก็จะมีการค้นหาต่างๆนานาใน TikTok มากขึ้น โดยเฉพาะในระบบของ เอ ไอ ที่ suggest ข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าการอยู่ในโลกใบนั้นไปเลยเนี่ยจะยิ่งเจอของที่ชอบขึ้นเรื่อยๆนะครับข้อสามนะครับคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการรณรงค์นะครับการสร้างกลุ่มคนที่เชื่อในเรื่องเดียวกันพูดในเรื่องเดียวกันอาจจะเป็นประเด็นทางสังคมเริ่มกลายเป็นประเด็นวงกว้างที่พูดขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมานะครับมีหลายธุรกิจเกี่ยวโยงหรือหยิบกระแสเรื่องความหลากหลายทางเพศนะครับความแตกต่างของเจนนะครับแล้วก็การใช้ภาษาการสื่อสารการใช้ชีวิตการแสดงออกทางอารมณ์หรือการทำงานจนเกิดอคติระหว่างเจนมันก็จะมีประเด็นต่างๆนานาเหมือนเหมือนมีใช้แพลตฟอร์มในการสร้างพรรคสร้างพวกแสดงความเห็นต่างแสดงความเห็นเหมือนนะครับในการทำ TikTok เพื่อสนับสนุนการลดอคติของช่วงวัยอย่างตัวอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นเทรนด์หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยประเด็นที่สี่นะครับคือเรื่องการเล่าผ่านไลฟ์สไตล์ตัวเองนะครับเนื่องจากทาง TikTok เองเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดกว้างอ้างอิงถึงความ สนุกสนาน ไม่เป็นทางการ โดยพื้นฐานเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่ที่ผมคิดว่าไม่ต้องเคร่งเครียดมากนักก็เสพได้ ดังนั้นไลฟ์สไตล์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ถือว่าเสพง่ายเข้าถึงง่าย ใครๆก็ดูได้ โดยที่อาจจะแอบแฝงข้อมูลต่างๆ นานานะครับ อาทิเช่น เคล็ดลับเทคนิคไลฟ์สไตล์การแต่งตัว trick การออกกำลังกาย รีวิวหนังชวนไปดูหนังแบบนี้หนังเรื่องนู้นหนังเรื่องนี้เข้าใหม่หรือยังหนัง Netflix หนังเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่แปลงเพลงความหมายเพลง มันมีการแชร์ trick ต่างๆ นานาผ่านไลฟ์สไตล์การไปเที่ยวการกินอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนรู้สึกว่า มีส่วนร่วมกับเนื้อหาเหล่านั้น และทำให้อยากที่จะไปสร้างเนื้อหาเหล่านั้นด้วยตัวเองเช่นกันอะไรแบบเนี้ยนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า คือการบอกเล่าเรื่องที่แปลกใหม่ มันมีบางคนเล่าในเรื่องของเหตุการณ์อดีต ประวัติศาสตร์ เรื่องลึกลับ ผ่านการลำดับภาพ ใช้เสียงที่น่าสนใจ บางคนไม่พูดเลยเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยก็มีนะครับ มันก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมมากใน TikTok นะครับ เนื่องจากการทำคอนเทนต์แบบเนี้ยทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ซ้ำใคร อาจจะเพิ่มดนตรีประกอบ เพิ่มอรรถรสนะครับ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้น่าสนใจ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ Common Ground สำหรับเนื้อหาทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ